ในดวงชะตาของชาวลัคนา ราศีพิจิกนะครับ ดาวพระอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะฮะในช่วงนี้ไปจนถึงประมาณ13 เมษายนนะครับ ก่อนจะยกได้ตำแหน่งมหาอุดในวันที่13 เมษายนร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีนะครับ ดวงชะตาเนี่ยในช่วง นี้เนี่ยนะฮะอาจจะได้จับงานใหญ่นะช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะโดยเฉพาะหลังวันที่13 เมษายนเนี่ยดาวการงานยกได้ตำแหน่งโดดเด่น ไป1เดือน พอดาวการงานยกควงคู่กับดาวพฤหัสบดีเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษาเนี่ยก็จะมีจุดเปลี่ยนแปลง คือดาวพฤหัสบดีเคลื่อนย้ายพอดีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนหรือการเงินมีโชคเรื่องเงินมีโชคเรื่องงาน มีการบุกเบิกอะไรใหม่ๆเกิดช่องทางรายได้ใหม่ๆหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของเงินในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูดวงกันในช่วงนี้ก่อนดาวอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ดาวประจำตัวก็ยังโคจรอุจจาภิมุขในวันที่16นะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ดาวอาทิตย์เป็นดาวงานได้ตำแหน่งโดดเด่นเวลาทำงานใดๆในวงงานในสายงานในสายอาชีพในหน้าที่ของคุณเนี่ยก็ยังโดดเด่นในกลุ่มงานในสายงานในสายอาชีพที่คุณดำเนินไปได้อยู่ การงานยังมีเครดิตได้นะฮะ แต่ว่าดาวงานของคุณเนี่ยไปควงคู่เป็นพินทุบาทด้วยกับดาวราหูควงคู่กัน ให้ระวังเอกสารทางการงานผิดพลาดนะมันจะมีเรื่องเบื่อหน่ายบ้างเรื่องงานนะฮะ จะแปลอย่างหนึ่งว่า เกิดโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดไอเดียใหม่ๆในการทำงานนะฮะมีแนวคิดมี mindset มีมุมมองใหม่ๆในการทำงานเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ท่านใดที่ทำงานร่วมกับบุตรบริวารหรือมีลูกน้องในการทำงานนะฮะในช่วงนี้ก็ให้เครดิตเขาหน่อยนะไม่ฉะนั้นเขาจะถือดีกล้าต่อปากต่อคำกล้าเถียงกับ เกิดขึ้นในดวงชะตา ในดวงเนี่ยมีเด็ก มีคนอ่อนกว่าเข้ามาปรึกษาเรื่องส่วนตัวกับคุณก็ได้นะ แล้วก็ มันมีโอกาสที่ จะมีโอกาสเจอญาติ เก่าๆ คือมันจะมีดาว พระราหูกับดาวพระเกตุเนี่ยควงคู่กันอยู่นะครับ ตลอดเดือนเมษาเนี่ย นับจากนี้ไปจนถึงตลอดเดือนเมษาเลย จากนี้ไปเนี่ยมีโอกาสมีเจอญาติเก่าหรือได้ไปที่เก่าบางท่านได้จัดการมรดก มันควรจะมีเรื่องเหนื่อยใจกับคนในครอบครัวกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยก็ได้ มีเรื่องเหนื่อยใจกับคนในครอบครัวเป็นเรื่องสั้นๆก็เป็นไป ลักษณะของดวงดาวเนี่ยจะได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน นะฮะ หรือช่วงนี้เนี่ย การขอพรอธิษฐานจิตกับเจ้าที่เจ้าทางกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านที่อยู่ที่อาศัยเนี่ย จะคอนเน็กพลังงานได้ดีนะครับ ลักษณะของดวงดาวเนี่ย มันวันที่19วันที่16เนี่ยนะครับเที่ยงคืน18ดาวอังคารยกเข้าได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข คืนนี้ ก็เป็นดาวประจำตัว ไปควงคู่กับดาวพระเสาร์ ไปจนถึงวันที่23เมษายน เวลาดาวคู่นี้ควงคู่กันเนี่ย ให้คุณระวังอุบัติเหตุ การผ่าเจาะ การผ่าตัด กล้ามเนื้ออักเสบของแหลมทิ่มต่ำ มีสัตว์มีเขี้ยวมีงามีของแข็งของแหลมนะขบกัดตามร่างกายนะสัตว์ขบกัดอยู่ดีๆเล่นกับแมวแมวข่วนได้ ต้องระวังเกิดบาดแผลเกิดขึ้นไปจนถึง23ขับรถขับราอย่าประมาท เพราะจะมี การเฉี่ยวชนเกิดขึ้นได้เนี่ยดวงมันจะมีการเกิดอุบัติเหตุอยู่ดีขับรถเฉี่ยวชน นะฮะ ลากชะตาอ่อนหน่อยก็ต้องระวังอุบัติเหตุใหญ่นะ ถ้าลากชะตาแข็งแกร่งอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆอยู่ดีมีดบาดมือปอกผลไม้อย่างเงี้ยนะครับ จะมีเรื่องให้ ลำบากกายลำบากใจด้วย ประเด็นต่างๆแล้วแต่คนนะแต่ดาวมันบอกว่าจะมีเรื่องให้อึดอัดใจลำบากกายลำบากใจเครียด เกิดขึ้นในดวงดาวเนี่ย มีเรื่องเครียดอ่ะมีเรื่องวิตกกังวลและมีโอกาสทะเลาะหรือปะทะ กับใครบางคนกับคนที่ไม่รู้จักก็ได้รู้จักก็ได้ นะฮะต้องเดินหนีนะฮะอย่าทำให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงนะฮะ เพราะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่แตกหักเป็นดาวคู่เวรคู่กรรมคู่ทุกข์ทรมานนะมันจะมีประเด็นที่เกิดบาดแผลได้นะ พยายามคิดบวกเข้าไว้นะฮะ แต่ดาวอังคารเนี่ย ควงคู่กับดาวพระศุกร์ด้วย เนื้อหอมมีเสน่ห์ได้เจอกัลยาณมิตร ได้เจอมิตรเกิดมิตรภาพรวมไปถึงจะได้พบเจอต่างเพศที่ถูกใจ มันแปลว่าได้พูดคุยได้คุยกับต่างเพศมีคนมาคุยกับคุณ มีคนมาตามตื้อคุณหรือว่ามีคนมาให้ชวนคุณคุยเป็นต่างเพศ มันจะแปลว่า คุณจะมีการแบบ คิด หรือแบบต้องเอาใจใส่กับคนในครอบครัวมากขึ้น หรือมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะมีกิจกรรมกับญาติพี่น้องหรือกับคนสนิทเหมือนญาติหรือกับเพื่อนที่สนิทสนม ได้พบเจอเพื่อน ที่ไม่อยากเจอ จะทะเลาะกับเพื่อน นะฮะทะเลาะกับญาติด้วยเกิดขึ้นได้แปลว่าญาติเจ็บป่วยก็ได้มันจะถ้าดวงมันบอกว่า จะย้ายที่อยู่ ย้ายที่นอน ย้ายสั้นๆก็ได้นะ ได้ไปนอนที่อื่นได้ไปนอนโรงแรมหรือได้ไปนอนบ้านคนอื่นเกิดขึ้นก็ได้ดาววินาศเนี่ยมันยังอยู่ในจุดพันธุเนี่ย ไม่ฉะนั้นจะ มีเรื่องอึดอัดคับใจจากญาติพี่น้องหรือบางท่านจะมีเรื่องอึดอัดคับใจบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ ซ่อมบ้านซ่อมรถแก้ดวงชะตา ดาวศุกร์ควงคู่กับดาวพระเสาร์เพื่อนบางคนนำความอึดอัดใจมาให้หรือต่างเพศนำความอึดอัดคับใจมาให้ มีเรื่องอึดอัดคับใจเพราะเรื่องต่างเพศหรือเรื่องการเงินเกิดขึ้นในดวงชะตาศุกร์ควงคู่พระเสาร์เกิดเรื่องผะอืดผะอมขมขื่นเกิดขึ้น แต่ดาวพระศุกร์นั้นนะควงคู่กับคู่มิตรอยู่บางคนจะได้ทองคำ ได้เครื่องประดับ ได้ผ้าแพรได้ของสวยงามได้กินอาหารอร่อย นะฮะได้ของถูกปากได้ไปในที่ถูกใจถูกจิตเพราะวันที่13เมษายนดาวศุกร์เข้าสู่จุดปุตตะ นะฮะเป็นดาวมหาอุดบางคนจะมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามานะ นับตั้งแต่วันที่13ไปเนี่ย คือเอาง่ายคือกลางเดือนเมษาเป็นต้นไปเนี่ยความรัก จะเริ่มเข้า สำหรับคนที่โสดมานาน โดยเฉพาะ30เมษาเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่จุดปัตตริไป1ปีบางคนได้ทั้งคู่ได้ทั้งเงิน ได้มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าบางท่านได้พบรักบางคนที่ได้แบบคบหากันมายาวนานมีโอกาสลงเอย8เดือนหลังบางคนได้คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา มีช่องทางรายได้มากกว่า1ช่องเกิดขึ้นได้ด้วย8เดือนหลังนะอันนี้ผมทายรวมๆนะผมแนะนำดูกับลูกศิษย์ผมนะฮะ เขาจะทายพื้นชะตาคุณพื้นชะตาคือเป็นตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้า ที่จะเอามาอุปมาอุปไมยดูความสูงส่งของวาสนา บางคนเนี่ย ในรากชะตาเนี่ย แบบแย่มาก นะฮะ แต่วันหนึ่งเมื่อดวงเขาถึง นะฮะ ถึงจุดแบบมีปัญหาเขาก็จะแย่ นะฮะเพราะว่า ไม่ว่าเขาจะรวยขนาดไหนนะ ถ้ารากชะตากรรมเขาบอกว่างานเสียเงินเสีย นะฮะหลักทรัพย์เสียหาย ก็แย่ผมดูดวงคนมาหลายคนนะบางคน70กว่าโทรมาดูดวงกับผมแต่ไม่บอกชื่อแต่เป็นคนมีชื่อเสียงอย่างเงี้ยเขาบอกเขาโดนโกงหมดเนื้อหมดตัวอย่างเงี้ยมีนะรากชะตาไม่ใครจะคิดว่าเขาจะเป็นอย่างนั้น แต่บางคนเนี่ย วัยเด็กหรือวัยเนี่ย ต้นๆเนี่ยแบบไม่มีแต่รากชะตาบอกมีวันหนึ่งพอถึงวัยหนึ่งเขาก็ร่ำรวยขึ้นนะฮะ นี่คือพื้นดวง จากนั้นเขาจะทายอนาคตคุณ1ปีแล้วก็ตอบคำถามเนี่ยดูกับลูกศิษย์ผมจะส่งเป็นแบบคลิปเสียงนะ ผมจะเอาให้ดูนะ เนี่ยเขาจะส่งเป็นแบบคลิปเสียงแบบเนี้ยเขาส่งมาในไลน์เนี่ยส่งเป็นไฟล์คลิปเสียง เนี่ยเห็นไหมเขาบอกแม่นมากค่ะเนี่ยคือชีวิตทั้งชีวิตอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาบอกมา อันนี้คนบอกว่าที่เนี่ยส่งคลิปเสียงไปแล้วที่พูดมาใช่หมดเลยค่ะมีนี่อย่างนี้นะอันนี้คือประสบการณ์ดูดวงกับลูกศิษย์นะท่านใดอยากจะไปดูก็รอคิวหน่อยเวลาเขาบางคนมาดูนะเขาก็เอาดวงลูกมาดูพอลูกมาดูก็เอาดวงแม่เอาดวงแฟนเอาดวงคนอื่นมาดูเงี้ยแนะนำเพื่อนอีกมันเลยคิวยาวนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาดูถูกราคาถูกเริ่มต้นนะถูกๆนะฮะ499 บาทนะฮะก็ถูกมาก นะก็ต้องทักไปแล้วก็บอกด้วยว่าดูกับลูกศิษย์เดี๋ยวผมจะให้แอดมินส่งไปให้ นะไลน์ด้านล่างหรือหน้าช่อง TikTok เนี่ยก็คลิกได้เลย สำหรับท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลเอาไว้หนุนดวงชะตาเป็นวัตถุมงคลที่ ต้องบอกว่าพิธีกรรม ดี เลิกปลุกเสกดีนะครับคือใช้ทั้งสองศาสตร์คือโหราศาสตร์นะฮะกับพิธีกรรมโบราณ นะก็คือเป็นตำราพระเวทนะที่มีมากว่า 4,000-5,000 ปีนะฮะก่อนพระพุทธศาสนาเป็นตำราโบราณนะฮะแล้วก็ที่ผมศึกษามานะแล้วก็ใช้วิชาโหราศาสตร์ที่มีมาก่อนโหราศาสตร์ไทยคือโหราศาสตร์ภารตะนะหาฤกษ์นะฮะในการปลุกเสก นะเครื่องรางนะผมจะเอาให้ดูนะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอาไว้หนุนดวงนะ อันเนี้ยเขาบอกว่าเขาอยากได้เขาได้บูชาพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีเบกาอาจารย์เนี่ยปรากฏว่าได้โชคใหญ่นะ จากผู้ใหญ่ใจดีมาในอุปถัมภ์ได้เงินฟรีๆมา 400,000 บาทเกือบไม่รอดที่ผ่านมาช็อตเงินมากๆพอบูชาพระพิฆเนศเนี่ยประทานพรเงินทองจริงค่ะเนี่ย นี่คือพระพิฆเนศปลุกเสกตามพิธีกรรมพราหมณ์โบราณอันศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็มีเยอะนะ เนี่ยบางคนเนี่ยส่งเลขบัญชีมาให้ดูเนี่ยได้เงินมา 200,000 บาทอัศจรรย์มากหนูเอาไปห้อยคอนะเกิดโชคจริงๆนะพระพิฆเนศเนี่ยที่บูชาไปเนี่ยได้โชค 200,000 บาท อัศจรรย์จริงๆได้โชคจากแฟนด้วยคือเขาซื้อทองให้หนู5 บาท เขาไม่เคยซื้ออะไรให้หนูเลยเนี่ยเขาบอกเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเหลือเชื่อมากๆเนี่ยคบกันมานานเนี่ย หนูเอาไปห้อยคอเกิดโชคจริงๆนะฮะ ก็มีเยอะนะ บางคนเนี่ยบางท่านเนี่ย บูชาวสีวลีไปเนี่ยที่ปลุกเสกตามตำราโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ถูกหวยเนี่ย19 ใบชุดเดียว เนี่ย ชุดเดียวซื้อ19 ใบถูก19 ใบแม่นเหมือนจับวาง อันนี้ คนนี้เขาบอกว่าเนี่ยเขาซื้อ รถนะฮะป้ายแดงด้วยเงินสดเนี่ย ราคา 96,000 บาท เขาบูชาพระศรีวลีของอาจารย์มาได้ผลมากถูกหวยได้เงินมา 1.3 ล้าน นะฮะ นี่คือประสบการณ์เครื่องรางนะใครอยากได้พระพิฆเนศนะรุ่นเศรษฐีนะหรือว่า พระศรีวลีเนี่ย นะที่ปลุกเสกพิธีกรรมดีถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะสำหรับท่านใดอยากได้ก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok วันนี้สวัสดีครับ